สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิว เป็น gift set ไม่ใช่ gift set สิเป็นของปริศนาทายว่า ในนี้มันมีอะไรนะคะ เดี๋ยวกล้องโฟกัสหน่อยจะ โอเค ดีค่ะ อันนี้เราจะบอกที่ ซื้อ และ ที่ ซื้อและราคานะ คือคลิปของคนอื่นนะคะเวลาเขาแบบรีวิวพวกของเล่นญี่ปุ่น คือเราไม่ได้ว่านะคะคือเราเป็นแบบบางคนนะคะจะไม่บอกว่าซื้อที่ไหนบางทีเราก็อยากได้นะคะคือทุกคนอยากได้ก็ไปคอมเมนต์ถามแล้วกันนะ งงค่ะคือ เรางงนะคะทำไมเขาไม่บอกที่ซื้อหรือว่าราคาค่ะ ไม่ต้องบอกก็ได้จริงๆนะไม่เป็นไรหรอกค่ะคือไม่ได้ว่านะคะคือต้องขอโทษด้วยอ่ะไม่เสียเวลาค่ะเรามารีวิวนี้ด้วยดีกว่านะคะ อันนี้นะคะห่อ5 บาทค่ะซื้อจากร้านค้าทั่วไปค่ะ ซื้อมาแพ็คหนึ่งเลยนะคะซื้อจากร้านค้าขนส่งค่ะพวก ขายส่งประมาณเป็นแพ็คอะค่ะนี่ซื้อมาตรึมเลย <coughs> ช่วงนี้ไม่สบายนะคะแล้วก็ ทีวีนะจะได้ยินเสียงทีวีด้วยต้องขอโทษทีนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาแกะกันเลยนี่เป็นของ เจ้าหญิงคือ ไม่รู้ค่ะ คือเราไม่ค่อยชอบดูพวก เจ้าหญิงไอเรื่องนี้นะคะมันชื่อว่าเรื่องอะไรแล้วที่มันร้องเพลงก็มีนางแม่มดกับ เป็นปีศาจที่ว่าเป่าขลุ่ยอะไรเอริซ่าแล้วไม่รู้เลย นะคะก็เป็นประมาณนี้มีลูกหมาด้วยที่จำได้ก็คือมันมีอยู่ตอนนึงนะคะที่มันไปเจอลูกหมาคือลูกหมาอยู่ในโพรงค่ะ รู้แค่นั้นแหละจบเลย <laughs> คือไม่ค่อยดูนะคะน้องเราติดมากเลยค่ะเนี่ยเราต้องเลยโหลดเอามาไว้ในเครื่องนี้เลย นี่นะคะเป็นประมาณนี้ค่ะเราก็เลยซื้อมาเลยจ้ะ อันนี้ก็จะได้ของเป็นประมาณนี้บางทีก็ไม่ได้นะคะนะเรามาแกะกันดีกว่า อยากแกะแล้วอยากแกะอยากแกะ นี่นะคะเรา แกะกันเลย เดี๋ยวขอ ฉีกตรงนี้ดีกว่าเลยไหม น่ารัก Oh my gosh อันนี้ก็ได้เป็น กระตูนข้างในก็ไม่มีอะไรมีแต่ อันนี้ คือ อะไรเนี่ย บี้ออกไหมอ๋อ คือรู้จักในที่ซื้อในเซเว่นไหม มันเป็นลูกกลมๆอะที่ว่ามันจะมีเป็นของกินกับหมากฝรั่งนะคะอ๋อนั่นก็เป็นของกินเหมือนกัน นี่ดูสิคะเก่ามากเลยในกล้องอาจจะดูเหมือนไม่เก่านะคะ แต่เห็นถ้าเราเห็นชัดๆคือมันเหมือนของมันนานแล้วอะค่ะ ของมือสองหรือเปล่าเนี่ย ของมือสองนะถ้าเจอรีบทิ้งเลยนะคะ เพราะว่า อาจจะมีนะ ห่อ5 บาทเองจะไปเสียดายคือจริงๆเราก็เสียดายนะคะ แต่คือมันจำเป็นค่ะในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยูฮู บาย